ไม่ต้องมาหอมเลย อ่ะหอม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 มาหอมมาดิหอมมามาดิ อ่ะหอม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  โอ้รักสิลูก มามาเป็น Baby Shark ใช่ไหมน้องดี Baby Shark จุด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  Baby Shark จุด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 ใช่ป่ะ Daddy Shark จุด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  Daddy Shark ไหน Daddy Shark อยู่ไหนลูก Daddy Shark เหรอเออเก่งจังเลย แล้ว Mama Shark อะ Mama Shark จุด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  Mama Shark จุดจุดนี่ไง Mama Shark Mama Shark ใช่ไหม รักมามาเท่าไหร่ลูก จริงเปล่า รักนะ มามารักยักษ์นะ ยัดเยียดอีกแล้วนะ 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 ขึ้นมาอีกแล้วนะ ขึ้นมาอีกแล้วนะ วุ่นวายกันนะ มาทำไม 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 มาไหม มาไหม มาทำไม ลงไปเลย เบื่อเบื่อ Baby Baby.